กรี๊ด หม้ายสาวลูกหนึ่งมีแววสละโสดอีกครั้งหลังประกาศเลิกสามีปีที่แล้ว ตัดสินใจเลิกรากับสามีไปเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาสำหรับพิธีกรสาวลูกหนึ่งโอภักจีรา เลิกรากับสามีเฟียสมธุกรพสวงศ์หลังจากที่อยู่ด้วยกันมานานกว่า สิบสาม ปีและมีลูกด้วยกันหนึ่งคน ซึ่งทั้งคู่ก็ได้ตัดสินใจจบความสัมพันธ์ในฐานะสามีภรรยาและเหลือเพียงพ่อกับแม่ของลูกเท่านั้น ล่าสุดในรายการตีท้ายครัวเทปวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในบางช่วงบางตอนของรายการโอ ภักจิราได้ถามหมอดูในรายการว่าฉันจะได้แต่งงานใหม่หรือเปล่า ซึ่งหมอดูได้เปิดไพ่ออกมาพร้อมทั้งเผยว่าได้ซึ่งโอได้พูดว่าแต่ยังไม่มีใครมาขอ และหมอดูได้เปิดไพ่ต่อพร้อมทั้งเผยว่าผิวขาวอายุน้อยอันนี้คืออีเลิฟไม่นานมากไม่เกินสองปี ทางวินลี่พิธีกรร่วมได้พูดแซวขึ้นว่าถ้าวันนั้นมีจริงลุงจะเข็นไปแบบนี้เลยลุงจะร่วมงานด้วย